มาเลยครับ มาดูกันว่าลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาวันที่ 22 ครับ อ่ะ ก่อนนะครับ บอกบุญโยมพ่อโยมแม่ก่อนนะครับเนาะ บอกบุญไปก่อนครับ เพราะว่าสิตัดหญ้ามื้ออื่นครับ แต่ว่าบ่มีเงินซื้อน้ำมัน บ่มีปัจจัยซื้อน้ำมันครับ อยากขอนำพ่อนำแม่เฮานี่แหละครับ พอได้ซื้อน้ำมันครับ พอได้ซื้อน้ำมันครับ จะตัดหญ้าครับผม นี่นะครับ เอา เบิ่งนะครับเด้อ สิตัดหญ้าแล้วบ่มีเงินซื้อน้ำมัน ก็จะขอนำผู้โชคผู้หมานแน่นะครับ มาซื้อน้ำมันใส่เครื่องตัดหญ้านะครับเนาะ นี่ เบิ่งครับ ถ้าเพิ่นโชคเพิ่นหมาน เพิ่นก็สิบ่ให้อยู่บ่ น้ำมันตัดหญ้านะครับเนาะ มันสิบ่แพงดอกนี่เนาะครับเนาะ เอา ใส่เครื่องปั่นไฟ ซื้อน้ำดื่มถวายพระสงฆ์ อาหารใส่เพลครับ เลี้ยงคนมาตัดหญ้าครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ลาวสตาร์กาชาด ลาวสตาร์กาชาด พิเศษปกติ VIP นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาครับ วันที่ 20 เข้าเต็มๆ นะครับนะ เข้าตรงๆ ครับ เข้าตรงๆ ครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะ เอา เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ วันที่ 20 เข้าตรงๆ กับลาวพัฒนาครับ 9698 98 69 68 93 66 63 ครับ เนี่ย เราก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับนะ บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ ไอ้นี่ครับ ไอ้ดู อยากจะช่วยทำบุญซื้อน้ำมันใส่เครื่องตัดหญ้าครับ เดี๋ยวจะจัดให้เบิ่งครับ พรุ่งนี้จะตัดหญ้าครับ ตัดหญ้า วันที่ 23 ก็เป็นบุญแล้วครับ วันที่ 23 เป็นบุญครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาวันที่ 22 ให้เบิ่งอันนี้ก่อนครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ ถ้าอาจารย์ก็ฝันดีนะครับ ฝันเห็นพ่อกับแม่ครับ ที่เพิ่นบุญไปแล้ว เพิ่นสิไปหาของมาใส่บุญว่าซั่นครับ หาของมา แต่หาหมากบก มันแก้ว มาใส่กองบุญให้ลูกชายว่าซั่นนะ เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นบอกว่าซั่นนะครับ บอกว่าจั่งซั้นครับผม เอา นี้เป็นแนวทางครับ วันที่ 2 วันที่ 22/8/68 ครับ เป็นแนวทางครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 22/8/68 ครับ 833 33 836 ไป 86 88 68 89 ครับ ลาวพัฒนา แมวน้อยครับ ตั้งแต่ 3 โมง 45 ตั้งแต่ 3 โมง 45 จนมาถึง 2 ทุ่มครึ่งจบกัน ครับผม 2 ทุ่มครึ่งเขาก็เซานะครับเนาะ นะครับ ผู้ใดอยากทำบุญตัดหญ้าซอยอาจารย์ครับ นี่ครับ เดี๋ยวรัฐบาลอาจารย์จะลงให้มื้ออื่นครับ รัฐบาลไทยครับ จะลงให้มื้ออื่นเด้อครับเด้อ รัฐบาลไทยครับ 735 726 3123 735 726 3123 ครับ พระสุรเกียรติ ยโสธโรครับ อย่าง 092 092 642 3168 ครับ อยากได้น้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟไหมครับ แล้วก็ใส่เครื่องตัดหญ้าไหมครับ อึดๆ ซุมื้อนี้ครับ ซอยอาจารย์นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดก็ได้ครับ ผู้มีนะครับเนาะ 735 726 3123 ครับ อันนี้เบิ่งโดนบ่ก็ได้ครับ แวบๆ ได้ครับ เนาะ เพิ่นสิว่าอยู่บ่ครับ อยากได้น้ำมันตัดหญ้าครับผม ครับ ว่าจัดขัดก็ผ่านกันครับ เดี๋ยวสิได้เขียนรัฐบาลลงให้อยู่นะครับ เพราะว่าได้มาแล้วครับ ตีเอาความฝันครับ ตีเอาความฝันอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ฝันว่า อาจารย์ฝันว่าได้ไปนั่นนะครับ ไปย่างไปหลิ้นครับ เพิ่นถือด่างไปนำครับ กับกะคุว่าซั่นครับ ไปเห็นบวกน้ำครับ น้ำก็บ่หลายครับ แต่ว่าเอาด่างจุ่มลง บ่ได้แก้ด่างครับ ยกขึ้นมามีแต่ปลาเต็มด่างครับ โอ้ มื้อนั้นก็คักอยู่นะครับเนาะ ผมก็ว่าดีเด้ ผมว่า เพราะว่าผมให้วิ่ง 6 ครับ 6 มาสองเทื่อครับ โอ้ ครับ ผมให้วิ่ง 6 6 มาตั้งสองเทื่อครับ แน่นอนเนาะครับเนาะ คือสินั่นครับ เอา นี่เป็นวันที่ 22 ครับ ให้เบิ่งกันโดนๆ ครับ ไปเทื่อละสองมื้อครับ ให้เบิ่งวันที่ 23 นำน้อยหนึ่งครับ บ่ให้เบิ่งไปไกลดอกครับ บาดนี้ครับ ให้เบิ่งวันที่ 23 นำน้อยหนึ่ง 22 ครับ นี่ก็ 22 อันนี้ก็ 22 อ.ดงนาเพลินครับ 22 อ.ดงนาเพลินครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยครับเด้อ 22 อ.ดงนาเพลินครับ ลาวพัฒนาครับผม 698 98 6968 698 6968 ครับผม นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม 698 6968 ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง ให้เบิ่งกราฟอีกมื้อเดียวพอครับ บ่ให้เบิ่งหลายบาดนะครับ เพราะว่า นี่ครับ วันที่ 23 ครับ วันที่ 23 พอเนาะครับเนาะ นะครับ วันที่ 23/8/68 ครับ อาจารย์ก็ฝันดีดีครับ ฝันว่าเห็นพ่อกับแม่ผู้เสียชีวิตไปแล้วครับ นี่นะครับ ฝันดีดีครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 23/8/68 ฮานอยทั่วไปครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 26 296 296 ครับผม 69 62 99 59 56 ครับ ไปเบิ่งต่อไปนี่ครับ นี่ครับ วันที่ 23 ไปเบิ่งวันนี้ได้ครับเด้อ เชิงเดือนก็ไปถ่ายให้เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ ก็ได้เห็นตัวเลขตัวหยังครับ โอ้ย น่าเสียดายนะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 23/8/68 23/8/68 ครับผม ฮานอยทั่วไปครับ 705 05 70 75 02 10 72 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ โทร 0926423168 ครับ โทร 0926423168 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ ช่วยอาจารย์ซื้อน้ำมันตัดหญ้าวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม สาธุ สาธุผม ครับ ทางไหนมาอีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ วัดที่ขาดเขินวัดบ่มีหยังครับ ขอบบุญขอบคุณช่องบุญมีโชค ที่บุญมีโชค แกบุญมีโชคและทีมงานครับ ที่มาอุดหนุนช่วยอาจารย์ครับผม ที่มาอุดหนุนช่วยอาจารย์เนาะ เกือบบ่รอดครับ บางฮ้อนครับ มีใจบุญ บุญมีโชคและทีมงาน ผู้หญิงสองคนครับ มาซอยไว้ <laughs> ซื้อน้ำมันเนาะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่านเอาครับผม ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน